ผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านได้รับทราบนะคะ หลังจากที่ท่านศรัญญวัฒน์ พูลสวัสดิ์นาย
เรียนเป็นโรคติดเชื้อและโรคไม่ติดเชื้อ ในแต่ละปี หรือเฉลี่ยวันละสี่คน โดยเฉพาะเพศชาย ปีเสียชีวิตในประเทศไทย และการ แต่ไม่เสียชีวิต ในปีสองว่ายน้ำเป็นเพียงร้อยละ สิบหกจุดสาม เท่านั้น เสียชีวิตจำนวนสามราย ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวจะเห็นเป็นนักเรียนที่ยังขาดทักษะ ในการว่ายน้ำจำนวนสองร้อยคน
ศึกษาและชุมชน คือการจัดเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือไว้ตามแหล่งน้ำที่ท่านผู้บริหารการศึกษา เป็นคณาจารย์แขกผู้มีเกียรติ และน้องๆเยาวชนผู้เข้ารับการอบรม
ครับผมนายสิทธิ์แสวงสุขนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วนะครับ ทีมครูฝึกครับ
ครับ ผมประภาส ทองดาบรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วทีมครูฝึกครับผม
แรกนะคะท่านนายแพทย์วรพงษ์ อินฟูผู้บริหารโรงพยาบาลสำโรงทาบค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ การประชุมสัมมนาร่วมกับคณะอนุกรรมการป้องกัน
น้ำน้ำจะนิด ตอนนี้น้ำตอนนี้อยู่ นายกมาไหม แต่น้าเนี่ยมาไปนู่นปัจจุบัน ที่ไปช่วยงานครับเป็นผู้ช่วยวิทยากร
ก็เตรียมความต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขสิบศูนย์นะคะท่านที่อนุญาตสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะ เป็นหมู่เป็นคณะนะคะ ใครยังไม่ได้อ่ามาหลังบ้านนะคะบอกเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะบอกพี่ๆของเราได้ นะคะจะมีขนมคนละหนึ่งห่อนะคะเป็นขนมไทย ไม่ทราบว่าน้องๆจะ
กำลังกาย ในน้ำ ของอำเภอสำโรงทาบโดยทางโรงพยาบาลสำโรงทาบและก็ทางสาธารณสุขอำเภอสำโรงทาบ ประกอบกับในเรื่องของการ ป้องกันภัยเกี่ยวกับเด็กจมน้ำก็คือโครงการวัคซีนป้องกันเด็กจมน้ำซึ่งของสำโรงทาบเรามี ทีมวิทยากรบุคลากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วโดยท่านท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วเนี่ยเป็นทีมงาน ก็พยายามขยายผลให้ครอบคลุมทั้งอำเภอ ก็คือเนื่องจากในปีที่ผ่านมาในอำเภอสำโรงทาบเรามีเด็ก ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ
มาคุณก็ทำเส้นเดียวซะแล้วก็ใช้ไม้กั้นเอาแล้วก็แทรกว่าเออนี่คืออะไร
หายใจทางปากให้ดูนิดนึง
ตรงไหนแล้วก็ ดี ที เอ็กซ์ ส่วน ดี เอ็กซ์ อยู่ท้าย เออ ทำอย่างนี้สร้างจะได้สะดวก เออ
น้ำได้ประมาณสองหมื่นลิตรครับสองหมื่นลิตร เส้นผ่าศูนย์กลางหกเมตรนะครับหกเมตรครับ
เอาใหม่จ้ะเด็กใหม่ไม่เป็นไร
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เห็นความสำคัญ ของโครงการต่างๆนี้นักเรียน ที่อยู่ในโรงเรียน สำโรงทาบในครั้งนี้